สวัสดีค่ะ เอลิซาเบธค่ะ วันนี้เป็นวันแม่ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่า วันแม่นี่เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ว่าจะเป็นวันแม่อยู่ที่เมืองไทย หรืออยู่ประเทศไหนๆ แม่ของเรา มีคุณ มากมาย ในชีวิตของเรา แม่ของเรา ตั้งท้อง เก้าเดือน เวลาคุณอยู่ที่ท้องเขาก็ดูแลเรา กินอาหารที่ดี เขาพยายามดูแล รักษาสุขภาพของเขา เพื่อจะให้ลูก ที่ในท้อง เกิดมาสมบูรณ์ การตั้งคลอดเก้าเดือน มันเป็นสิ่งที่ มหาอัศจรรย์ แม่ของเรารักเรา เวลาคุณ แม่ของคุณคลอดคุณมา ตั้งแต่วินาทีแรก แม่ของคุณก็มีความภูมิใจ เขาดูแลคุณ ตั้งแต่วินาทีแรก ตื่นมาป้อนนม เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำให้คุณ เปลี่ยนไดเปอร์ให้เบบี้ของเขา ดูแลมากที่สุดเท่าที่แม่จะทำได้ แม่ของคุณ มีความอดทน รักคุณ ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไง เขาก็ยังรัก และทนุถนอม ลูกของเขา เบบี้ของเขา ฉะนั้น แม่นี้มีคุณมีบุญ ต่อเรามากมาย แม่ของเรา มีความอดทน มีความรัก เขาสั่งสอน คุณ ลูกของเขา ให้มีความรู้ ให้รู้จักทำ สิ่งนั่น สิ่งนี้ เพื่อลูกของเขา จะต้องรู้จัก นำ คำสั่งสอน ต่อใช้ชีวิตของลูก ตลอดชีวิตของลูก แม่ของเรา ไม่เคย ในชีวิตของแม่ คิดทำร้ายลูก แม่มีแต่ความรัก ความทนุถนอม สำหรับลูกของเขา แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง สำหรับตัวคุณและสำหรับลูกของเขา ฉะนั้นเอลิซาเบธอยากทำคลิปสรรเสริญแม่ ทุกๆแม่ ทุกๆคนอยู่ที่ประเทศไทย อยู่ที่ประเทศไหนก็แล้วแต่ แม่ของเรามีบุญคุณมากมายสำหรับตัวของเรา ฉะนั้น สุขสันต์วันแม่นะคะ เอลิซาเบธอยากทำคลิปสรรเสริญแม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย